ดูดวงตาของมันครับ ยังเหมือนเดิมฮะ ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอเค เราจะต้องไปเปิดเอาขวดน้ำนะ เอาขวดนมนะ เอานมมาให้ นี่ในตู้เย็นนะ แล้วก็เอานมให้กับเจ้าเด็กทารกตัวนี้นะครับ อ่า มันยิ้มแล้วนะครับ เอาละ เริ่มปวดอึเนี่ยฮะ <laughs> สูตรเดิมเลยนะเรา รอบนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหม เออ เดี๋ยวนะ วางไว้ก่อน นะครับ ไปหยิบผ้าอ้อมอันใหม่ใช่ไหม ต้องหาอะไรอะ ต้องหาของเล่นเหรอ เออ รอบนี้ต้องหาของเล่นนะ เจอแมวครับ เจอแมวฮะ อ่า ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมเนี่ยเรา ปิดเปิดไฟได้ น้องแมว มันบอกว่าให้วิ่งหนีเหรอ เอ้ย จะวิ่งหนีทำไมอ่ะ เออ เดี๋ยวนะ มีผ้าอ้อม ต้องขึ้นไปเอาผ้าอ้อมใช่ไหม ห้องล็อกอยู่ แมวแมว เจอแมวอีกแล้ว โห มัมมี่ เดี๋ยวนะครับ ไปหาผ้าอ้อมก่อน อ่า นี่ไง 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 เอ้า หายไปแล้ว อ๋อ อยู่นี่ แหม โอเค พาเด็กไปขึ้นนอนครับ หลับพักผ่อนนะเจ้าหนูนะ หลับพักผ่อนนะจ๊ะ อ่า โอเค หลับพักผ่อนนะ ไปแล้วนะจ๊ะ ปิดไฟ ปิดประตูครับ โอเค เสร็จแล้วก็ไปนั่งรอครอบครัวนะครับ รอคุณพ่อคุณแม่เขากลับมา เพราะเราเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะ อ่า แล้วเราก็นั่งบนโซฟานี่ครับ อ่า วันที่หนึ่งผ่านไป เหนื่อยจังเลยอ่ะ โอ้ ง่วงจังเลย เฮ้ย เอ้ย เจ้าหนูร้องอ่ะ ร้องตรงไหนอ่ะเจ้าหนู ข้างบนใช่ไหมเจ้าหนู เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ประตูเปิด เอ้า เจ้าหนูไม่อยู่ เจ้าหนูหายไปไหนอ่ะ ประตูล็อกครับ เอ้า อยู่นี่ อยู่นี่ได้ไงอ่ะ รู้สึกจะเหมือนรอบที่แล้วเลยนะ ที่เราเคยเจอกัน แต่ดูเหมือนว่ารอบนี้จะ จะ จะต่างจากเดิม ตรงนี้นึงก็คือ ดูเหมือนน้องหนูจะหน้าตาดีขึ้นนะเนี่ย รู้สึกกราฟิกจะสวยขึ้น ตอนนี้ได้ ได้แมวมาสี่อันแล้วครับ รอบที่แล้วไม่มีนะเจ้าแมว โอ้โห ดูตาอันถลนของมันครับ นอนนะลูก ไปจริงๆนะ เออ เออ ลืมปิดไฟ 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 ลืมปิดไฟให้นะ เออ ปิดไฟให้ เจอกันละ ลาก่อน เฮ้ย อะไรกันน่ะฮะ ประตูเปิดเฉย ใครมาเปิดวะเนี่ย เออ อะไรกันน่ะ ใครมาแอบแกล้งหนูก็ไม่รู้นะ นั่งบนโซฟาครับ โอเค เออ รู้สึกเหนื่อยจัง ขอหลับสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ โอเค เด็กหัวเราะนะครับ ดูนั่นดูนั่นไม่น่าตลกซะตรงไหนเลย ฉันบอกแล้วไงว่าจะทำอย่างนั้นนะครับ ในแอคที่สองนะฮะ แอคที่สองเริ่มต้นครับ ในคืนที่สองนะครับ เจ้าเด็ก มีกุญแจด้วย กุญแจทำอะไรอะ อ๋อ เป็นห้องล็อกประตูครับ เปิดประตูได้
Hide.
แล้วนี่อะไรอ่ะ
Why, following such a sweet spring.
ในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ดีมากๆเลย
It started when I took this job,
ฉันได้ เริ่มทำงานที่นี่
but I was not the first.
นี่ไม่ใช่งานแรกของฉันเพราะว่า
They are with me.
มีคนเคยมากับฉันแล้ว ใน คืนแรกของ
Night fell the first day,
การดูแลเด็ก ฉันใช้เวลาหลาย
and the hours dragged on.
ชั่วโมงในการดูแลเด็กคนนี้ เหมือน ประมาณสองสาม
Still we cared for the child.
คนนะ แล้วก็เขาได้พูด ถึง
We spoke of Hastur and Casilda in their absence,
ฮัสเตอร์แล้วก็คาซันดรานะครับ แต่ ว่าอยู่ดีก็
while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls.
มีเมฆหมอกเกิดขึ้นนะครับมีฟ้าผ่า และกำแพงก็พังลงมานะครับ
Oh, the sin
โอ้พระเจ้า บาป ของพวกเรานั้นได้เห็น
of such innocent eyes,
สิ่งที่น่ากลัวเราได้เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่มันมี
clear as crystal,
ค่ามากกว่าเพชรพลอย
understood by the ignorant and wise alike,
มากกว่าเพลง มากกว่าความตายคือ
more precious than jewels, more soothing than music, more awful than death.
อะไร หลังจากนั้นฉันก็ล้มลง
Then,
และฉันได้รู้ว่า
as I fell,
เด็ก ทารกชุดเหลืองตัว
I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle.
นี้ ได้เปิดพลังของมันออกมา ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นพระสั่งที่
There was only God to cry to now.
พระเจ้านั้นยังคงค่อน ข้างที่จะกลัวมันได้เลยนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ น่ากลัวนะเนี่ย เริ่มกลัวแล้วนะเรา แต่ก่อนอื่นเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ได้ให้ได้มากที่สุดนะ นั่นคือการ อุ๊ย The fuck is going on โอ้โห มาเปิด โอ้โห เจ้าเด็กสุดน่ารัก ไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่นี่ <laughs> พี่จะไปจากที่นี่ละ เอาละ เปลี่ยนผ้าอ้อมให้เด็กอีกแล้วนะครับ สูตรเดิมเลยรอบนี้ โอเค ทิ้งมาอีกด้านหนึ่ง เอ้า เฮ้ย What ไปไหนอะ อะไรวะ เอาเข้ามาห้องคุณแม่ละ ใช่ไหมเนี่ย นี่อะไรอะ ใช้สำหรับดูแลเด็กครับ ไอ้ไม้กางเขนฮะ หยิบไปครับ ไปเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เด็กครับ ยังอยู่ไหมนะ ผมก็ลืมแล้วว่ามันเล่นยังไงนะ <laughs> บอกว่าต้องเจออะไรบ้างอะไรเงี้ย ยังอยู่ที่เดิมนะครับ อ่า แล้วฉันก็พาเธอไป เอ๊ะ เฮ้อ อะไรวะ เออ ทำไมรอบนี้น่ากลัวจังเลย พาเด็กไปนอนครับ เด็กนี่มันมีพลังปีศาจแน่นอน สัมผัสได้ครับ ลาก่อนละ ปิดไฟก่อน ลืมปิดไฟละ โอเค ตรงนี้มีแมวไหมเนี่ย ยังหยิบไม่ได้ครับ แมวดำไม่มีนะ อุ้ยเสียงอะไรอะ โอเค ได้เวลาพักผ่อนแล้วครับ พักผ่อนครับ อ่า พักผ่อนฮะ อืม โอ้ ง่วงจังเลย หลับดีกว่าเรา อ่า คืนนี้ก็เงียบง่ายๆครับผม ฝันดีนะเจ้าเด็กน้อย ฉันจะให้เธอเห็นความฝันของฉันครับ มันจะโชว์ความฝันอะไรอะ นั่งดูทีวีบนโซฟานะวันเนี้ย เออ วันนี้มันต่างจากวันอื่นนะ เด็กมันหลับไปฮะ ใช่ไหม เออ ขึ้นไปหาเด็กข้างบน โอเค โอเค ขึ้นไปหาเด็กข้างบนครับ อ่า เจ้าหนู สบายดียังนะ อยู่ดีมาหลับกลางดึกได้ไงเนี่ยฮะ มาตื่นกลางดึกไม่ ไม่ดีนะ ไม่น่ารักเลย ปิดประตูครับ อุ๊ย เอานมให้ฉันกิน เอานมให้ฉันกิน เออ อ๋อ อันนี้ อันนี้เหมือน เหมือนจะเหมือนเดิม อุ๊ย ทำไมเข้าไปลึกจัง เหมือนรอบที่แล้วเลย เอา อ่า รอบนี้มันเปลี่ยนด่านใหม่วะ เปลี่ยนใหม่ฮะ มีหนวดด้วย รอบนี้เปลี่ยนด่านใหม่ครับ มีแบบทางออกไปประตูด้วย โอเค เปลี่ยนผ้าอ้อม อุ้ย เอา โอ้โห หมุนหัวอีกแล้วนะเธอ ไปหยิบไอ้นี่มาครับ ไปหยิบไอ้ไม้กางเขนที่อยู่ข้างบนครับ อันนี้ เอ้ย ประตูล็อกว่ะ เอามานี่ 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 เอาผีออกจากร่างเด็กครับ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ออกไป โอ้ย กระเด็น เออ พาเด็กไปนอนครับ อันนี้ยังเหมือนเดิมนะ ที่แบบว่า อุ้ย อันนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันเพิ่มมา อุ้ย ของจริงอ่ะเนี่ย อุ้ยไฟดับไฟกระพริบครับ สู้กับเด็กเหรอ เด็กไปไหนอ่ะ เอ้า พาไปเลย ฝันดี นี่เป็นอะไรอ่ะ ให้ตาม ให้ตามกระต่ายสีขาวไปนะครับ แล้วก็หนีไปพร้อมกับเด็กนะฮะ ต่ายสีขาวนะ นี่ไง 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 ใช่ไหม นี่คือทางนี้เหรอ ออกไปทางนี้ครับ นี่ไง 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 ยี่สิบสี่ครับ นี่คือทางออกเหรอ โอเค เจอกัน ไปละ ไปคนเดียวละ หนีคนเดียว พิกแมนแมกเนสครับ เจ้ากระต่ายน้อย ฉันรู้ว่าฉันเห็นเธอนะ แต่ว่าฉันไม่มีทางเธอเจอหรอกนะครับ เพราะนี่เป็นของฉันแล้ว เราไม่ได้พาเด็กทารกมาด้วยนะครับรอบนี้ เรามาตัวคนเดียวนะฮะ เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย เออ นี่เราลงมาไหนเนี่ย <laughs> ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย เดินตามกระต่ายไปห้องห้าศูนย์หนึ่ง ห้องห้าศูนย์สี่ นี่เรามันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ตามหนูกระต่ายไปครับ นี่ไงทางออก อุ้ย เอ้า what เจ้าหนู เอากุญแจมานะ อุ้ย what อุ้ย เฮ้ย เลิกเล่นเดี๋ยวนี้ เพลงนี้ไม่ช่วยฮะ ต้องใช้เพลงครับ เปียโนเนี่ย เป็นเพลงละ เสร็จละ มันรู้ มันแกล้งอ่ะ เด็กมันแกล้งอ่ะ เออ เล่นเปียโนครับ อ๋อ มันเหมือนจะให้เล่นเปียโนฮะ แล้วไงอ่ะ อุ้ย ยัง ยังไม่จบฮะ มีสวิตช์ด้วยอ่ะ เฮ้ย สวิตช์ว่ะ ก้มลงไปครับ แล้วก็ไปจากตรงนี้เหรอ มีสวิตช์แล้วไปไหนวะน่ะ ไปไหนอ่ะ เอ้ย เฮ้ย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 แผ่นเพลง แผ่นเพลงในตำนานฮะ ได้แผ่นเพลงมาแล้วครับ ก็ว่าอยู่ว่าเพลงที่เล่นมันอาจจะไม่สามารถจะ อุ้ย the fuck <laughs> มาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห เจ้าหนูรอบนี้แกเสร็จฉันละ นะ ลาก่อน จะได้จบงานนี่เอง นี่แน่ ยังอีกเหรอ เสร็จพี่ละ เอากุญแจมานี่ เปิดประตูเสร็จแล้วก็ หนีไปแล้วจ้ะ หนีแล้วจ้ะ ลาก่อน ฉันจะหนีไปจากที่นี่ละ ฉันจะลงมาชั้นสาม What? พลังงานหมด โอ้โห ต้องมาซ่อมไฟอีก ไฟเสียครับ ต้องซ่อมไฟ ห้องซ่อมไฟอยู่นี่ นี่ไง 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 เจอละ อ่า อุ้ย <laughs> มันชอบปิดประตูอย่างเงี้ย นะฮะ เอาฟิวไปใส่ ใช่ไหม พลังงานหมด ใส่ฟิวเข้าไป ปิดสวิตช์ ฟิวสีม่วง อ่า โอเค What the fuck เฮ้ย หยุดนะเจ้าหนู เฮ้ย ทำอะไรเนี่ยฮะ ฮะ เออ อุ๊ย สวัสดีนะ ฉันจะแกล้งแกเดี๋ยวนี้แหละนะ โดยการปล่อยแกไว้ แล้วก็หยิบอันนี้ไปใส่ครับ แกคิดว่าแกจะรอดอย่างนั้นเหรอ มุกเนี้ย แกใช้ได้ครั้งเดียวแล้วแหละนะ ฉันบอกให้ฟัง เดี๋ยวนะ อ่านี่ให้ ไม่ได้หรอ ไม่ได้ครับ คืออะไรอ่ะ ล็อกสิบเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ดอ่ะ เดี๋ยวนะ เบอร์อะไรอ่ะ หนึ่งเจ็ดฮะ หนึ่งเจ็ดแล้วอะไรอ่ะ มีกระต่ายสองตัวแล้วก็มีอะไรสักอย่างตัวหนึ่งนะ สี่สามหนึ่งเจ็ด นี่ไง สี่สามหนึ่งเจ็ดครับ อ๋อ แก ลงไปซะ ลาก่อน <laughs> แก ลงไปซะ ไอ้เจ้าหนู เรียบร้อย ฟิลมา ลาก่อนแล้วนะเจ้าหนู ฉันไปละเฮ้ยโอ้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  อย่าหนีฉัน อย่าทิ้งฉันไป ฉัน ฉันจะต้องทิ้งเธอ เพราะว่าฉันน่ะตายมารอบนึงแล้ว ฉันจะไปจากที่นี่ ฉันจะไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้ โอ้พระเจ้าช่วย โอ้ โอ้โห เอาเฮ้ย กุญแจ อุ้ย อะไรวะ <laughs> ตื่นขึ้น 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 โอเค กุญแจ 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 โอ้โห อันไหนวะเนี่ย ดวงจันทร์อันนึง ใช่ไหม แล้วก็สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอยู่ไหนอะ สามเหลี่ยม นี่นี่นี่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม โอเค go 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 อุ้ย the fuck ให้ฉันไปเถอะนะ ให้ฉันไปเถอะนะ อุ้ย <laughs> โอ้พระเจ้า ทางออกแล้วครับ อย่าปะ อย่าหนีฉันไปเลย อยู่ที่นี่ตลอดไปเถอะนะ ฉันไม่อยู่กับแกหรอก ฉันจะไปอยู่ทำไมอะ ฉันไม่อยู่กับแก เข้าใจป่ะ เออ ใครจะมาอยู่วะ อ่า เฮ้ย เอ้า ตัวมันแกล้งอ่ะ ไปเอานมมาให้นะ อ๋อ มีความสุขแล้วเรา ทำไมด่ามันวนลูปวะ เหมือนมันจะสลับเวิร์ดกัน สลับ สลับด้านกันไปฮะ ตัวเนี้ย โอ้โห ไม่มีทางออกด้วย ไหนลองเอาประตูขึ้น เอากุญแจขึ้นไปเปิดประตูดิ ต้องหาหัวใจมา ต้องหากุญแจหัวใจครับ ถ้าเรา ถ้าเราให้ เขาเรียกว่าไงดี ถ้าเราให้ เอ่อ ให้ ให้ ให้นมไอเด็กคนนี้ ก็ต้องเขาก็เหมือนเดิมปะ เหตุการณ์เหมือนเดิมปะ หรือว่าต้อง ต้องหลอกล่อมันก่อน นี่แน่ แล้วก็พาไปเปลี่ยน เปลี่ยนผ้าอ้อมครับ ตามสูตร ไป ไป อ่ะ อ่ะ ฉันจะเลี้ยงแกสักวันแล้วกันนะ โอเค พลิกมาหายไปอีกแล้ว นั่นไง โอเค อุ๊ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว ไปเอานมมา ไปเอานมมาอะ เหตุการณ์มันวนลูปเหรอ ไปเอานมมาเปลี่ยนผ้าอ้อม ฉันมาเปลี่ยนผ้าอ้อมเธอละ นะ ซึ่งกุญแจมันอยู่ตรงนี้ไง ฉันไปละ แล้วก็ลาก่อนนะเจ้าหนู คุณกระต่ายบอกว่าทางออกอยู่ทางนี้ครับ อ่าเอ้ยอะไรอ่ะ เป็นรถไฟครับกำลังเดินสับไปสับมา ตูตูไปละเอ้ยอะไรวะ ตูไปละทีเนี้ยอุ้ย เจ้าหนูอย่ามายุ่งกับฉันนะ อุ้ย บอกให้มารัก เขาเขารู้สึกโมโหมากๆเลย ดูแลเด็กเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ดูแลได้ไหม ฉันจะไปจากที่นี่ นะครับ ฉันจะไปแล้วฉันจะไม่กลับมาอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหมากันเพียบ โอ้โหมีให้มาดูแลเด็กตรงนี้ด้วยนะครับ ฉันไม่ฉันไม่ดูแลอีกต่อไปฉันจะไปจากที่นี่ เดี๋ยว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  นี่มันนี่มันคือทางวนลูปอะเนี่ย what ดูทีดูทีวีคุณกำลังจะหลับ คุณอะไรอ่ะ โอ้ what the hell is going on no ฉันจะไม่ดูทีวี อย่ามาหลอกหลอน นะ อย่ามาหลอกหลอน เอ้ยเอ้ยโอ้โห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  โอ้โหอย่ามาหลอกหลอนอุ้ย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  อย่ามาหลอกหลอนเอ้ยไอเด็กกูบ้าเอ้ย อย่ามายุ่งกับกุ้งอย่ามายุ่งกับผม โอเค What the fuck is going on นี่มันทีวีหลอกหลอนเรานี่หว่า ไม่น่าอะไรเจ้าเด็กตัวนี้มาถึงโดนมันสะกดจิตเราอยู่อะโอเค คุณล้มเหลวจากการดูทีวีดูแลเด็กแล้วก็ให้อาหารเด็กนะ เฮ้ยมันเริ่มโมโหว่ะ มันเริ่มโมโหฮะแล้วนี่อะไรอะ เหมือนกับเป็นบัลลังก์ของใครอะเก้าอี้บัลลังก์ใครเขารู้สึกโมโหมาก เด็กรู้สึกโมโหมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอ้ยเดี๋ยว ได้เวลานอนแล้ว เหมือนต้องดูแลเด็กพวกนี้ไปเรื่อยเหรอ แล้วเสียงอะไรใครสวดอ่ะ เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ ใครมากระทรงกระซิบอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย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  นี่เหรออุ้ย ดูแลเด็กคนนี้อีกครั้งหนึ่ง เขารู้สึกเหนื่อยมาก พาเด็กขึ้นไปเหรอ อ่ะพอใจยัง เฮ้ย อะไรวะ อ๋อโดนมันหลอกครับ ก็คือว่าเราต้องห้าม เราต้องห้ามไอ้นี่ครับ เราต้องห้ามดูแลเด็กฮะ เราจะไม่สนใจเลยรอบเนี้ย อุ้ย เราห้าม เราห้ามสนใจเด็กเลยครับ เด็กรู้สึกโมโหมาก เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห สูตรเดิม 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 โอ้โห มันกระซิบกระซาบ อุ้ย เราเลยเรามาเผชิญหน้ากับไอ้เจ้านี่เลยนะครับ ทางออกอยู่ทางนี้เหรอ เฮ้ย มันเป็นทางนี้ไม่เหรอ ไปได้เหรอ อ๋อ พายเด็กโยนโยนลงโยนลงไปครับ เออ ฉันจะพาแกโยนลงไป นะครับ โยนลงไปตรงนี้แหละ ลาก่อน อย่าหนีฉัน อย่าหนีฉันไปคนเดียว ฉันจะหนีแกทำไม ฉันกลัว ฉันกลัว ความกลัวหายไปครับ ล้มเหลวอะ เปิดทางครับ ลงไปข้างล่างฮะ นี่มันกระต่ายขาวสุดน่ารักที่บอกทางหนีเรานะครับ เป็นตัวละครที่ดีมาก เป็นตัวละครที่ใจดีที่สุด โอ้ย what the fuck โอ้ เอ้า โดนแดกเรียบร้อย <laughs> ยังไม่ทัน ตื่นขึ้นมา มันวิ่งไม่ได้ตัวเนี้ย อุ้ย ตัวอะไรอะ ลืมมองครับว่ามีตัวอะไรด้วย เหมือนว่ามันจะเป็นแบบว่าคนที่มันพยายามจะดูด ดูดพลังเด็กเข้าไปอะ ใช่ไหม กูไปละทีเนี้ย กูวิ่งละ ขวาซ้าย ขวาร้ายซ้ายดี เอ้ย ทางออก โอ้โห ก้มก้มก้ม โอเค โอเค อย่าหนีฉันไป มันเห็นเราทุกที่ <laughs> ทุกเวลา ตามหาฉันให้เจอครับ เล่นซ่อนแอบเหรอ มันเล่นซ่อนแอบไปตอนนี้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไอ้ขี้คลาด เปิด เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย ทางไหน ทางไหน ทางนี้อ่ะนี่ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ เฮ้ย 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 มีรถฟงรถไฟโผล่มา เอ้ย ไปไม่ได้ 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 นี่ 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 โอเค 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 โอ้พระเจ้าช่วย ทางนี้ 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 โอเค yes ลาก่อน เจ้ากระต่ายน้อย วิ่ง ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว แต่ว่ามีมากกว่านั้น อะไรวะ ขอบคุณที่เล่นนะครับ เดี๋ยวจะมีเนื้อหาเพิ่มเติมในปี สองพันยี่สิบสอง นะ มีด่านเพิ่ม มี puzzle อีกนะครับ มีชุดพิเศษด้วยนะครับ โอ้โห